สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกับคุณครูชาช่าอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 20 นะคะ เป็นหน่วยการเรียนรู้สุดท้ายนะคะของเทอม1นะคะลูก เรียนเรื่องวิธีเขียนตำแหน่งของสระเอาะอ่านออกเสียงคัดลายมือ และการประสมคำด้วยสระเอาะนะคะ ลองดูมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดนะคะ คุณครูจะไม่ได้อ่านให้นักเรียนฟังนะคะ นักเรียนสามารถศึกษาดูได้จากตรงนี้นะจ๊ะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้สู่ตัวชี้วัดนะคะ นักเรียนในข้อที่1นะ นักเรียนบอกความหมายของคำที่ประสมด้วยสระเอาะที่เขียนและอ่านได้ค่ะ ข้อที่2นักเรียนสามารถคัดลายมือคำที่ประสมด้วยสระเอาะได้ โดยนักเรียนป.1 เนี่ยจะคัดแบบหัวกลมตัวเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ตัวบรรจงเต็มบรรทัดค่ะ ข้อที่3นักเรียนเขียนคำที่ประสมด้วยสระเอาะได้นะคะ เขียนคำแล้วนักเรียนก็จะสามารถที่จะ ฝึกเรียนรู้ความหมายของคำคำนั้นด้วยนะคะ ข้อที่4นักเรียนกระตือรือร้นในการร่วมกิจกรรมนะคะ ในการดูวิดีโอ ในการทำงานหรือทำการบ้านนะคะลูก เราดูวิธีเขียนและก็ตำแหน่งของสระเอาะนะคะลูกสระเอาะประกอบไปด้วยนะคะ ตัวสระเอ อา และก็อะนะคะ เราอ่านว่าสระเอาะนะคะ โดยสระเอจะเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะ สระอาอะเอาะเนี่ยค่ะอาอะเนี่ยจะเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น แต่ว่าถ้ามีพยัญชนะต้น2ตัวนะคะ ตัวอาอะจะอยู่หลังพยัญชนะต้นตัวที่2นะคะคำสระเอาะไม่มีตัวสะกดนะคะลูกตัวอย่างเช่นกออกอนะคะนี่เห็นไหมคะนี่กออกอ งอองอ รออรอรอเรือนะคะ กระดกลิ้นนะคะลูก นะคะครูจะยกตัวอย่างนะคะ แค่3คำนะคะ แต่ว่ามันมีหลายคำเลยนะคะ ที่ใช้สระเอาะนะคะลูก เรามาฟังนิทานเรื่องอดทนเพราะกลัวนะคะลูก บนเกาะแห่งหนึ่งวัวหนุ่มตัวหนึ่งเดินลัดเลาะไปตามป่าละเมาะ มันเห็นสิงโตตัวหนึ่งกำลังนอนอยู่ใต้ต้นเงาะ วัวส่งเสียงหัวเราะลั่น ด้วยความคึกคะนองทำให้สิงโตโมโห วัวรีบวิ่งหนีสิงโตเข้าไปในถ้ำเพื่อหลบภัย มันพบแพะหลายตัวอาศัยอยู่ในถ้ำ แพะไม่พอใจจึงพากันพูดเยาะเย้ยและไล่ขวิดวัวให้ออกจากถ้ำ วัวบอกกับแพะว่า ฉันยอมทนเจ็บตัวไม่ใช่เพราะกลัวพวกท่านหรอกนะ แต่สิ่งที่ฉันกลัวที่สุดคือสิงโตที่กำลังนอนเฝ้าอยู่หน้าถ้ำ นักเรียนคะนักเรียนอย่าเป็นอย่างเจ้าวัวตัวนี้นะคะ เพราะว่านักเรียนอาจจะไม่โชคดีมีถ้ำให้หลบนะคะลูก เหมือนกับนักเรียนขาเราอย่าไปแกล้งนะคะสัตว์ทั้งสัตว์ เช่นสุนัขหรือว่าแมวหรือว่าสัตว์อื่นๆเนี่ย เพราะมันอาจจะกัดเราได้เราอาจจะวิ่งหนีไม่ได้เหมือนวัวนะคะลูก ฝึกสะกดคำสระเอาะจากนิทานนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างค่ะคำแรกเลยนะคะ เพราะนะคะพอรออเพราะนะคะคำที่สองกอเกาะ คำที่สามงอเงาะ คำที่สี่มอเมาะป่าละเมาะนะคะคำที่ห้ายอเยาะ เยาะเย้ยนะคะลูก มาดูปริศนาคำทายกันนะคะฉันคืออะไรรู้ไหมหนูจ๋าแผ่นดินนั้นหนาน้ำมาล้อมไว้ คืออะไรคะอ้าวดูซิดูซิ ที่มีแผ่นดินล้อมนะคะแล้วก็มันจะเป็นแผ่นดินแบบเอ้ยไม่ใช่แผ่นดินล้อมลูกน้ำมันล้อมแผ่นดินไว้ใช่ไหมเสร็จแล้วอ่ะ มันก็จะเป็นแผ่นดินที่อยู่ตรงกลางบางทีอาจจะมีต้นไม้อยู่ด้วยมีสัตว์ป่ามี อะไรหลายๆอย่างนะคะแต่ว่าคุณครูก็ยังไม่เคยได้ไปตรงนั้นนะเราเรียกว่าอะไรคะใช้สระอเราเรียกว่า เกาะเกาะเกาะนะคะลูกใครตอบถูกน่ารักที่สุดลูกต่อไปข้อที่สองฉันคือชื่อปีที่มีกระต่ายใช้สื่อความหมายโปรดทายดูที่ ปีเนี้ยปีที่เป็นกระต่ายเราเรียกปีอะไรคะลูก ต้องมีคนตอบถูกอีกแน่เลยแล้วก็บางคนอาจจะเกิดปีนี้ก็ได้เนาะอ้าวมาดู ปีเถาะค่ะถออเถาะปีเถาะค่ะใครตอบถูกเก่งที่สุดเลยค่ะลูก เราลองฝึกอ่านสะกดคำที่ผสมด้วยสระอสระอเป็นสระเสียงสั้นนะคะคำแรกนะคะ มาดูนะคะคุณครูอ่านจบต้องเรียนอ่านตามลูกกก ข้อเคาะนออีวานิ้วนิ้วไม่โทนิ้วเคาะนิ้ว งอองอ พอยไพเราะเราะไพเราะพูดไพเราะลูก หอวัวหัว รอเราะหัวเราะ ตอตอตอแตะ ตอแตะ ทอทะลอล้อทะล้อพอรออเพราะ พออเพาะปรอูกอปลูกเพาะปลูก หอเอ็ดดอเห็ดเพาะพอ เห็ดเพาะใครเคยกินเห็ดเพาะบ้าง นะ อย่าลืมทบทวนการอ่านคำที่ผสมด้วยสระอนะคะ อย่าลืมสระอของเราเป็นสระเสียงสั้นนะคะนักเรียนฝึกบ่อยๆนักเรียนก็จะทำได้นะคะลูกวันนี้คุณครูชาขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่นะคะลูกบ๊ายบายสวัสดีค่ะ